สวัสดีครับครับผมพวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่องอุ่นไอในใจเธอ
สวัสดีค่ะ
Put Your Head on My Shoulder ครับครับคนแรกนะครับชิมอนครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชิม่อนวชิรวิทย์นะครับรับบทเป็นต้าครับผม
ครับคนต่อมาครับ
สวัสดีค่ะจีจี้ชนันพัฒน์นะคะรับบทเป็นวาวาค่ะ
ครับผมและผมนะครับนิวทิติภูมินะครับรับบทเป็นภูผาครับผม
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวาน on air ไป EP แรก
EP แรกนะครับ ก็แต่ทำกระแสตอบรับของจากชิมอนเป็นไงบ้างดีกว่า
กระแสตอบรับนะครับถือว่าดีดีดีมากๆเลยครับผมเพราะว่า ได้เข้าไปดูในทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์อันดับ2เลยนะฮะเมื่อวานก็เห็นคนพูดถึงกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยพี่นิวแสดงดีหล่อมากอะไรอย่างงี้
สุดยอด ครับ โอ้โหมีงานเลยฮะ ได้
<laughs> อะไรแบบนั้น
ก็จีจี้เป็นไงบ้างกระแส
จริงๆเมื่อวานกระแสสำหรับจี้อ่ะยังไม่ค่อยมาถึงตัวจี้เท่าไหร่เพราะว่า เห็นจี้น้อยมากอยู่ใน EP แรกก็เลยไม่ค่อยมี
อืม
อืม
กระแสสำหรับจี้แต่จี้จะเห็นกระแสของแฮชแท็กอุ่นไอในใจเธอ
อืม
EP แรกแล้วก็กระแสพี่นิวค่อนข้างที่จะเยอะเลยกระแสตอบรับของพวกพี่ดีนี่คะ
ใช่ครับ
ก็ดีนะผมว่าก็มีแต่คนแบบพูดถึงในทางที่แบบทางที่ดีนะก็แบบมีแต่ชมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ดีครับขอบคุณมากครับที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ
ครับ
ทั้งสามคนเลยเมื่อวานเมื่อคืนได้มีโอกาสดูไหมคะ
ก็
EP แรก
ครับ
ดูค่ะ
ดูไหมครับพี่จี้ดูไหมดู
พี่จี้ดูใช่ไหมฮะ
ดูสิฉันถึงรู้ไงว่าฉันมีนิดนึง
อ๋อ
อืม
พี่นิวเหรอครับ
พี่ม่อนนะครับ
อ๋อชิมอนดูครับผมดูแล้วก็เติม VIP ต่อไปเลยครับ
อ่
เอ
ดูต่อไปแล้วฮะ
า
อ
ผมก็ดูครับผมก็ติดตามรอมาครับพอ1 ทุ่มตรงปุ๊บผมเปิดเลย
มันมีความแอบลุ้นหรือตื่นเต้นไหมคะสำหรับเมื่อคืนที่เราดู EP แรกของเรา
อืม
อืม มีแต่ความน่ารักอะไม่ได้แบบรู้สึกแอบลุ้นอะไรเงี้ยเพราะมันเหมือนแบบส่วนตัวก็รู้ว่าเนื้อเรื่องจะประมาณไหนก็เลยไม่ได้
นั่นหมายถึงว่าลุ้นว่าแบบผลตอบรับจะเป็นยังไง
ลุ้น อ๋อผลตอบรับอ่ะพี่มาไอ้นี่จี้อีกอะ <laughs> เอาคืนจี้เหรอ
ไม่ใช่ก็ลุ้นผลตอบรับเป็นยังไง
อ่ะ อ่ะจริงๆก็ลุ้นสิเพราะว่าเป็น EP แรกอะจริงๆจี้ว่าพวกพี่ก็ลุ้นเหมือนกันว่าผลกระแสตอบรับจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ ลุ้นลุ้นลุ้น ครับ
อืม
ผมก็มีดูมีดูอยู่ว่าเอ้ยจะเป็นยังไง feedback เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็บอกมาดีก็โอเคสบายใจครับ
แต่ก็ดีก็ดี
มีกำลังใจขึ้นมาเลยครับ
นี่อยากดู EP 2แล้วเนี่ย
ครับผม ได้แต่ผมว่ามันอาจจะแบบ
อะไรอะไร
EP 2 มันอาจจะแบบ on ติดกันอะไรเงี้ยแล้วบางคนดู
อ่า
VIP เขาอาจจะแบบดูไปแล้วเมื่อวานอะไรเงี้
ดูยาว
เออ
ยก็กระแสอาจจะแบบไม่ได้แบบเท่าวันนี้เมื่อวานอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
คิดว่านะ
อยากให้ทุกคนแนะนำ character บทบาทที่ตัวเองได้รับนิดนึง
ครับก็ character ของชิมอนนะฮะ
ครับผมครับผมสำหรับ character ของชิมอนนะครับก็เอ้ยสำหรับต้านะครับผมชิมอนรับบทเป็นต้าสำหรับต้านี่ต้าก็จะเป็น character ที่ขี้เล่นครับผมเป็นคนสนุกสนานเป็นคนที่ แพรวพราวเสน่ห์เหลือเกินนะฮะ
อืม
กับโดยเฉพาะสาวๆอะไรอย่างนี้ แต่ต้าก็จะเป็นคนที่จริงจังในบางมุม
ครับ
เป็นคนที่รักเพื่อนนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ สีสันเป็นคนที่มีสีสันใน
อ่า
ใช่
เรื่องมากๆ
แล้วแตกต่างมากน้อยกับตัวจริงมากไหมคะชิมอน
เรียกว่าคล้ายๆกันแล้วกันครับ
อ่า
อืม
คล้ายๆกันเพราะว่า มีความสนุกขี้เล่น
อืม
อยู่ไม่นิ่งหรือว่าชอบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีความคล้ายๆกันครับ
อืมอืม
ก็มีความน่ารักของตัวละครต้าไป
ครับผม
ครับส่วนของภูผาครับก็จะภูผาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตครับทุกอย่างต้องเป็นแบบระเบียบจัดครับเขาจะเครียดมากถ้าเกิดแบบมีของอะไรที่แบบไม่วางไม่ตรงหรือว่าอะไรเขาต้องจัดทุกอย่างให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยเข้าสังคมอะไรเงี้ยครับคือเหมือนแบบเขาเป็นคนแบบมีโลกส่วนตัวสูงครับทุกอย่างในหัวเขาจะแบบคิดคำนวณอยู่ตลอดเวลาเลยแบบไม่ค่อยคุยกับคนอื่นครับภูผาเป็นคนเงียบๆนิ่งๆครับ
perfect man นะจ๊ะ
ประมาณนั้นนะ
<laughs> อ่ะส่วนของจี้อ่ะโยนให้ตัวเองก็ได้จ้ะ <laughs> ส่วนของจี้นะคะรับบทเป็นวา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 ก็จะเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงแจ่มใสฉลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเขาเรียกอะไรเป็นมีความผู้หญิงผู้หญิงอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยซึ่งแตกต่างกับตัวจี้มากๆเพราะว่าส่วนตัวก็คือเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยมีความผู้หญิงขนาดนั้นไม่ค่อยมีความแบบ
อืม
ยิ้มร่าเริงแจ่มใสคือในตัวก็ค่อนข้างที่จะน้อย energy น้อยอะไรอย่างเงี้ยต้องเวลาเข้ากองอะไรก็ต้องเพิ่ม
อืม
energy ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่เหมือนกัน
อืม
ทั้งสามคนต้องมีการปรับ บุคลิกเพื่อให้เข้ากับ character ในเรื่องมากน้อยแค่ไหน
โอ้ก็อย่างที่จี้บอกอะของจี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเหมือนสุดขั้วของจี้อีกด้านหนึ่งเลยเหมือนกันค่ะ
อืมของนิวก็ปรับเยอะครับเพราะว่านิวเป็นคนที่แบบไม่อยู่ไม่ค่อยนิ่งครับแล้วก็พูดจาแบบเร็วพูดเร็วพูดรัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนภูผาเองเขาจะเป็นคนที่แบบค่อยๆพูดค่อยๆจาคือทุกคำเขาเหมือนคำนวณออกมาแล้วว่าต้องพูดอย่างนี้ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาจะเป็นพูดคนที่แบบพูดช้าพูดรู้เรื่องครับ
อืม
ผมพูดไม่รู้เรื่องครับ
ครับสำหรับชิมอนครับพี่ๆเขาปรับกันเยอะของชิมอนปรับมันไม่เยอะเลยครับผมปรับแค่นิดๆหน่อยๆอาจจะบางทีก็ปรับให้น้อยลงด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าชิมอน alert เกินไป
อืม
เราต้องแบบปรับให้นิ่งนิ่งขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยครับให้มันเข้ากับ
อืม
character ต้าครับ
ครับ
วันนี้มีนักแสดงอีกสามคนนักแสดงหลักที่ไม่ได้มาอยากให้พูดถึงนิดนึงค่ะไข่มุกพี่พลอยแล้วก็พี่กระชา
เริ่มจากพี่ไข่มุกก่อนเลยดีกว่า
ครับ
อ่ะไข่มุก
ไข่มุกครับไข่มุกก็เป็น เรื่องนี้คือเขาเคยมีประสบการณ์ทำงานมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบซีรีส์เต็มตัวของเขาเขาก็เล่นออกมาได้แบบดีนะครับเรื่องนี้เขาเล่นเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวครับก็อันนี้ต้องชมความสามารถของเขาเขาเป็นความธรรมชาตินะครับส่วนพี่พลอยครับแสบครับผมเหมือนกันหมอ
อืม
จริงเหรอจี้มองว่าพี่พลอยเป็นเด็กเรียบร้อยนะในสายตาจี้
อืม
อืม
หรือเขาไม่เล่นกับจี้เหรอ
อืม
อืมเขาไม่กล้าเล่น
ของพี่พลอยอาจจะกลัวแบบเพราะว่าพี่จี้อาจจะหน้าดุหรือเปล่า
อ๋อ เออใช่เพราะมีแต่คนแบบไม่ค่อยกล้าเข้าหา
อืม อืม
แต่จริงๆน้องพี่พลอยเป็นคนที่ ก็แสบครับ
น่ารักน่ารักแต่แสบ
น่ารักครับ
อืม
แสบแบบเหมือนแบบน้องอายุเท่าไหร่19
ประมาณ 18-19 ฮะ
อืมแต่ว่าแบบ บินเกลียวอ่ะเรื่องนี้ดีกว่าไม่พอใจ
เป็นน้องเล็กสุด
น่ารักใช่แต่น้องแบบ
แต่น้อง
ขี้เล่นน้องแบบ
ซนๆขี้เล่นครับ
น้อง
แต่กับจี้เนี่ยค่ะพี่จี้นู่นนั่นนี่นะ
อืม
น่าจะกลัวแหละ
ผมว่าผมว่าเหมือนเลี้ยงแมวอ่ะเลี้ยงแมวแล้วแมวมันข่วนเอาอ่ะครับอืม
อ๋อจี้ไม่เลี้ยงแมวอะดิ
อ่ะแล้วก็มาถึงพี่คชา
ก็ พี่คชา
โอ้ยคนนี้นี่เหมือนคือทำไมไม่รู้เขาค่อนข้างที่จะรำคาญจี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ <laughs> หรือ จี้ว่าจี้เป็นคนแบบไม่ค่อยคุยกับใครแต่จี้เลือกคุยกับพี่คชาในบางที
ไม่ พี่กระชาครับเขาไม่ได้รำคาญแต่เขาเป็นคนขี้แซว
หรอ
คือเวลาที่อยู่ข้างนอกครับอะไรอย่างงี้คือเห็นเหมือนเขาแบบจะดูเงียบๆดูอะไรอย่างงี้แต่พอรู้จักปุ๊บเขาจะเป็นคนแบบพูดเยอะเหมือนกันแล้วก็เขาจะขี้แซวเงี้ย
เขาตลกนะพี่คชา
ใช่เขาจะเล่นชอบแกล้ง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 น้องจี้
ตลก
เวลาแบบจี้พูดอยู่เงี้ยเขาก็จะเอาหูฟังอ่ะมาใส่เว้ยโดยที่แบบอ้าวไม่ฟังจี้แล้วหรออะไรอ่ะงงคุยกันอยู่อะไรวะ
อืม <laughs> แล้วก็ขึ้นมาใส่เลยคือเขาขี้แกล้ง
แต่จริงๆอ่ะก็ น้องไข่มุกเนี่ยก็อยากพูดถึงน้องอีกนิดนึงนะน้องนางเอกของเราจริงๆน้องก็เป็นบุคลิกในเรื่องอ่ะก็คล้ายๆตัวน้องอยู่เหมือนกันเนาะ
ทำไมฮะ คล้ายๆผมว่า
คือตัวจริงน้องยังไงอ่ะในเรื่องน้องค่อนข้างที่จะเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะเป็นคนแบบโอ้น่ารักน้องแบบทำไมน้องน่ารักอะไรได้ขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยทำไมมีความยิ้มอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออน้องนางเอก
ร่าเริงแล้วก็ดีด อืม อืม
อย่างนิวจะเล่นกับไข่มุกเยอะได้มี
น่ารักค่ะ
ครับ
แนะนำอะไรในเรื่องการแสดงน้องไปบ้าง
มีครับจริงๆก็คือเหมือนถึงแบบตัวเองไม่ได้เก่งมากนะครับแต่หมายถึงว่าก็ประสบการณ์เราก็ทำงานมาหลายปีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างว่าบอกน้องว่าเฮ้ยน้องอันนี้ลองทำแบบนี้ดูไหมคือผมไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยผมแค่แบบลองแบบแชร์มุมมองของผมว่าถ้าเกิดเป็นผมผมอาจจะแบบลองทำอย่างนี้ดูไหมเพราะว่าผมคิดอย่างนี้นะอะไรเงี้ยน้องลองคิดอย่างนี้ดูไหมเผื่อจะเล่นออกมาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับคือแบบมันก็แชร์มุมมองอะไรมากกว่าคือผมแบบ
อืม
ยังไม่ถึงกับว่าต้องไปสอนใครอะไรเงี้ยคือผมแชร์มุมมองอย่างนี้มากกว่าครับอืม
แต่น้องมีความตั้งใจอยู่แล้ว
เรียกว่าแลกเปลี่ยนกัน
ใช่คือเหมือนว่าเอ้ยน้องลองคิดอย่างนี้ดูไหมคือแบบมันเป็นอย่างนี้ไงน้องเลยต้องรู้สึกอย่างนี้ระดับเบอร์นี้อะไรเงี้ยคือก็แบบเหมือนแบบแชร์ให้เขาฟังอะไรเงี้ยเขาก็เรียนรู้ได้ไวครับ
อืม
อืม
ให้พูดถึงพี่กระชานิดนึงลุคของเขาเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมของเขาอยู่ในกองมีแซวกันบ้างไหมว่าดูค่อนข้างจะจัดมาก
มีก็ส่วนมากก็มีพูดครับหน้าหมั่นไส้อะไรเงี้ยพอครับใช่ฮะ
ใช่ครับ
จริงๆตัวจริงก็น่าหมั่นไส้นะ <laughs>
ใช่ครับว่าหมั่นไส้ฮะใช่ ก็ตัวจริงร้องเพลงเพราะครับในละครก็ร้องเพลงเพราะครับ
แต่ตัวจริงอ่ะเขาก็จะชอบ
เขาเป็นนักร้อง
เออจริง
คีปลุกนิดนึงเหมือนในละครอยู่เหมือนกันนะหรือเขาติดจากตัวละครก็ไม่รู้
อ่าอ่า
แต่พี่คชาเป็นโลกส่วนตัวสูง
ใช่ส่วนตัวสูงครับ
หรอเราไม่รู้ไงเราก็เลยเข้าหาเขาอย่างเต็มที่
ไงล่ะใส่หูฟังไปเลยจ้า
คือเขา ดูเหมือนแบบคนที่แบบจะเงียบๆแต่ว่าถ้าเกิดรู้จักคุยกับเขาแล้วเขาจะเป็นคนขี้แกล้งเหมือนกันเขาแกล้งหนักเลยแหละอืม
ครับ เป็นคนสนุก
อืม
ไม่มีโอกาสได้ดูตอน AF นะไม่ทันใช่ไหม
ตอนไหนจ๊ะ
ตอน AF
อ๋อ AF
ไม่ทันใช่ไหม
อุ้ยถ้าเราดูนะเราจะไปแซว
ก็ตอน
แซวกันไหม
เขา
แต่ก่อนคือ เคยออกมาออกรายการกับพี่เต๋ากับพี่กระชาอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ออกมาก็คือดูแบบ เขาก็มีแกล้งกันสองคนอะไรเงี้ยแต่พอคุยกับเราเขาไม่ค่อยคุยครับคือผมก็เลยรู้ว่าหมายถึงเขาเป็นคนที่แบบ
ทำไม
จะเล่นกับคนที่เขาสนิทด้วยอะไรเงี้ยคนที่ไม่สนิทเขาก็จะแบบมองเหมือนแบบเอาหูฟังมาใส่อะไรเงี้ย
อืม นิ่ง
ไม่จี้ว่าจี้สนิทกับเขานะบางทีแบบ
คิดไปเอง
จี้จำไม่ได้ว่าจี้ได้มีไลน์เขาได้ยังไงแต่จี้แบบ
เฮ้ยมีไลน์ด้วยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนแบบคุยงานอะไรสักอย่างแล้วจี้ก็แบบโทรหาเขาเขาก็รับแล้วเขาก็วางสายแบบอยู่คุยจี้คุยอยู่คนเดียวอะแล้วเขาก็วางสายไปเลยเว้ยอะไรของเขาเขาไปเลี้ยงหมาเขาให้ข้าวหมาต่อ
ทุกวันนี้เราไม่มีนะม่อน อ๋อเหรอ เออ เขาขี้แกล้งเขาขี้แกล้ง
เขาเห็นหมาสำคัญกว่าน้องอะดูดิ
อืม
โอเค นอกเหนือจากความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้นะคะคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้อีก
จี้ว่าคนดูอ่ะควรจะเอ้ยไม่ใช่ควร <laughs> คนดูจะได้มุมมองความรักในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าในเรื่องนี้มีมุมมองความรักในหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นการรักเพื่อนรักสามเศร้าหรือความรักกุ๊กกิ๊กแบบ
อืม
มันมีหลายรูปแบบมากคนดูจะได้ในมุมนี้ไปด้วยและอีกมุมนึงคือ ซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะใกล้ตัวอยู่เหมือนกันค่ะมันเป็นรอยต่อชีวิตที่แบบกำลังเปลี่ยนผ่านไปเป็นผู้ใหญ่อะค่ะน้องๆที่ดูหรือว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยก็จะได้มุมมองจากตรงนี้ไปด้วยในการใช้ชีวิต
อืมครับเหมือนแบบมันเป็นช่วงเหมือน เขาเรียกอะไรปีสี่ไปปีสี่กำลังแบบจบแล้วไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะแบบเด็กๆที่ดูอยู่หรือน้องๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแล้วเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยจบปีสี่ไปทำอะไรคือหมายถึงว่า
จุดเปลี่ยน หางาน
ผมว่ามีความ relate แล้วมันมีความว่ามันนึกถึงตัวเองได้ว่าแบบสะท้อนตัวเองว่าเอ้ยถ้าเกิดเราจบแล้วเราจะไปทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นการ เหมือนค้นหาตัวเองด้วย
ใช่ครับอืม
ชิมอนแล้วมีอะไรจะเสริมไหม
ครับพี่ๆก็พูดหมดแล้วครับผมก็ได้จะบอกว่าใช่ครับเหมือนกันครับ
อืม
วันนี้อยากให้ติดให้ขอกำลังใจแฟนๆให้ติดตามซีรีส์ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ใครจะฝากดีคะ
ครับเดี๋ยวนิวฝากให้ก็ได้ครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์นะครับอุ่นไอในใจเธอหรือว่า Put Your Head on My Shoulder นะครับเวอร์ชันไทยเนาะก็สามารถติดตามได้ครับทุกวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับเวลา1ทุ่มตรงนะครับทาง VTV นะครับก็ดูได้เลยนะครับมีทั้งฟรี account แล้วก็เป็น VIP account นะครับก็ถ้าเกิดเป็น VIP ก็จะสามารถดูได้ล่วงหน้าก่อนก็มันจะมีตารางให้นะครับว่าสามารถดูได้วันไหนบ้างจริงก็สะดวกมากครับผมก็ดูได้ง่ายๆครับทาง VTV ครับกดดูได้เลยฮะ
นักแสดงทีมงานแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมามากๆนะคะอยากจะให้ทุกคนติดตามดูค่ะไม่เวอร์ชั่นไทยก็จะมีอะไรแทรกซ้อนในความเป็นไทยเข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะไม่อยากให้ทุกคนแบบเช็คว่าแบบเปรียบเทียบกันนะคะอยากให้ดูเป็นซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ในเวอร์ชันไทยมันเอาแค่โครงเรื่องของเขามาแล้วเราก็ใส่รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันอยากให้ดูความน่ารักกุ๊กกิ๊กใสๆ feel good อยากให้ทุกคน take ในจุดนี้ไปเลยค่ะ
ครับ
อยากให้ทุกคนที่ดูนะฮะได้รับความสุขและได้รับรอยยิ้มกลับไปครับผมแค่นั้นก็ดีใจแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณคะ
ค่ะ สวัส่ดีค่ะ